เอามาละเว้ย
มาแล้ว
เอามาละเว้ย
มาแล้ว
มาแต่ของเขา
เอาละไม่มา
ลาลาลา
นี่คือคนพิการนะคะ เป็น คนพิการแสดงนะคะ คนตัวเล็กนะ คนตัวเตี้ยนะ คนพิการคนแคระคนพิการคนแคระนะคะ
หวานนะแม่หวานย้อยหวานนะแม่หวาน หวานนะแม่หวานย้อยหวานนะแม่ อย่ามัวตะแงแน่นานี่หายดีกว่า แน่นานี่หายดีกว่ากัน
หวานนะบ่หวานย้อยหวานนะบ่หวาน หวานนะโอ้หวานย้อยหวานนะ อย่ามัวตะแงแน่นานี่หายดีกว่ากัน อย่ามัวแน่นานี่หายดีกว่ากัน เกี่ยวธนาแม่เกี่ยวจ้า เกี่ยวธนาแม่เกี่ยว เกี่ยวธนาแม่เกี่ยวจ้า เกี่ยวธนาแม่เกี่ยวอย่ามัวแต่แลเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเกี่ยวก้อยเอ้ยอย่ามัวแลเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเกี่ยวก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนาพ่อเกี่ยวช้า
นะบอกเกี่ยวจ้า เกี่ยวนะบอก
เกี่ยวธนาพ่อเกี่ยว เกี่ยวธนาพ่อเกี่ยวช้า เกี่ยวธนาพ่อเกี่ยวอย่ามัวจะแล
อย่ามัวแต่ แล
เลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเกี่ยวก้อยเอ้
เลี้ยวเลี้ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ยอย่ามัวแลเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย
ย หนึ่ง สอง สาม
ใครมีมะกรู
มาแล้วมะนาว
ด ใครมีลูกสาว
เอามาแล้วลูกเขยเอาวะเอาเลยลูก
เอาว่าเอาไว้ลูกเคยกองยาวดาลาลาใครมีมะกรูด
กองยาวตะละลา เฮ้ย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 มาแล้วมะนาว
ใครมีลูกสาว
เอามาแล้วลูกเขยเอาวะเอาเลยลูก
เอาว่าเอาไว้ลูกเคยกองยาวดาลาลา
กองยาวตะละลา เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือสำหรับคนพิการสติปัญญานะคะ มาจากศูนย์เด็กพิการนะคะ นี่ค่ะการแสดง
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะด้านบนเวทีเพื่อมอบของรางวัลให้แก่นักแสดงนะคะ
เป็นน่าเชื่อเลยนะขอทุกคนมาดูติดตามนะคะ
ชุดการแสดงรำกองยาวจากสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิค่ะ
เห็นนะคะ คนพิการที่เก๋เคยอยู่นั่นแหละคนพิการ นั่นแหละบ้านนั่นแหละบ้านที่เก๋เคยอยู่เนี่ยแหละคนพิการ นี่คือคนพิการครูปติดนะคะ คนพิการสายตา แล้วก็คนพิการเป็น คนโตเล็กนะคนแล้วก็มีคนพิการ คนที่มองไม่เห็นนะคะ นี่คือฝีมือของ คนพิการที่เก๋เคยอยู่นะคะ นี่คือสุดยอดเยี่ยมค่ะ น่าภูมิใจเลยเนี่ยคนพิการคนโตเล็กนะคะ เห็นไหมคะประทับใจไหมคะดูนะคะ ทุกคนอยากดูสีวิดีโอดูชมได้เลยนะคะ นี่คือได้รับมอบของขวัญยอดเยี่ยมค่ะ แล้วก็มีอยากให้ดูนะคะคนพิการนะคะระเวียงคนพิการดูชม พี่น้องคนพิการทั้งนั้นเลย แล้วก็นักข่าวอันนี้คือนักข่าวมาเยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะเลย นะคะ ติดตามนะคะมาเรื่ นักข่าว น่าชื่นชมนะคะต้นประทับใจนะคะ นี่คือการแสดงของคนพิการ อย่าไปลบหลู่นะคะ อย่าไปนั่นเลย นี่คือเป็นดนตรีเล่นดนตรีตีกลองคนพิการที่นั่งรถวีลแชร์นะ ก็มีนั่งอยู่แถวนั้นนะคะ แล้วก็มีคนพิการที่สายตามองไม่เห็นนะคะ
ค่ะท่านประธานนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะท่านประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรีนะคะสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีนะคะ ค่ะขึ้นมอบร่วมกับท่านนะคะ ท่านจัดหางานนะคะจังหวัดนนทบุรีนะคะร่วมมอบของรางวัลให้กับนักแสดงค่ะ สำหรับชุดการแสดงนี้นะคะชื่อว่าชุดการแสดงรำกองยาวค่ะจากสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมินะคะอยู่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่เองนะคะปากเกร็ดจังหวัดนนท์นะคะ
นั่นแหละ
ใน
ที่เก๋เคยอยู่นั่นแหละที่เก๋เคยอยู่นะคะ
หลายท่านอาจจะคุ้นเคยและเคยไปที่ ซอยปากเกร็ดนะคะก็จะมีหน่วยงานนะคะที่เป็นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีนะคะ
นั่นแหละที่เก๋เคยอยู่นะคะ เป็นเด็กสกันเคราะห์นะคะ บ้านนนทคูนนะคะที่เก๋เคยอยู่นะคะ นะคะอ๋อเก๋อยู่นี่นะคะ นะคะ อยากไปดูนะคะ แจกเงินด้วยนะคะ ให้ของขวัญด้วยนะคะ น่าภูมิใจนะคะ ทุกคนอยากดูติดตามน้องคนพิการ มีความสามารถนะคะ มีการ มีอาชีพทำฝีมือก็เหมือนกันคนพิการนะคะ เดี๋ยวเก๋จะถ่ายวิดีโออีกไปเรื่อยๆนะคะอ๋อของขวัญนะคะ ของขวัญที่จะนี่ค่ะในงานนะคะ เห็นไหมสิ่งของ
ขอเรียนเชิญท่านพมจ.ค่ะถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเป็นที่ระลึก